รู้สึกดีใจและตื่นเต้นมากๆครับ แล้วก็เราได้เห็นกับเขาแต่ในทางทีวีแล้วก็ตัวเป็นๆนะครับ เคยเจอกันบ้างในตอนแมนยูมาเยือนทีมชาติไทยก็ได้เจอเขาแต่ว่าวันนี้ได้รู้สึกดีใจเป็นพิเศษนะครับ ได้เจอเขาตัวเป็นแล้วก็ได้เล่นทีมเดียวกับเขาด้วย ได้สัมผัสมือได้เห็นรอยยิ้มเขาได้เห็น นะครับความกระหายชัยชนะอยู่ตลอดเวลาของเขาก็รู้สึกดีใจมากๆครับ นี่แหละครับคือ vision ของนักเตะ อาชีพระดับโลกจริง ซึ่งเขาก็ฟุตบอลฮะไม่ว่าจะเป็นบอลกระชับมิตรบอลอะไรก็แล้วแต่เขาจะมีความรู้สึกว่าเขาแพ้ไม่เป็น มีความกระหายชัยชนะอยู่ตลอดเวลา นี่คือสิ่งที่เราและนักเตะไทยควรจะเป็นแบบอย่างนะครับ ไม่ว่าเขาจะอายุขนาดไหน แล้วก็เวลาเขาเล่นบอลเนี่ยเขาจริงจังมากๆนะครับด้วยรูปแบบการเล่นแล้วเขากระหายชัยชนะอยู่ตลอดเวลา
รู้สึกดีครับรู้สึกดีเห็นเขาเล่นแล้วก็สิ่งที่เราเคยเห็นเขาในทีวีเห็นเขาเล่นในสนามอย่างเงี้ยคือตอนนี้ก็ถึงแม้เขาจะอายุเยอะก็ยังเป็นคนคงเป็นทรงนั้นอยู่เลยก็ยังไว้ลายความเก่งความแบบอัจฉริยะในเรื่องของการเล่นฟุตบอลอยู่ก็รู้สึกดีใจครับถึงแม้จะอยู่คนละทีมก็ถือว่าได้ร่วมลงสนามด้วยกันอีกครั้งหนึ่งเพราะตอนนั้นเคยเล่นตอนบอลออลสตาร์ที่เขามาที่เมืองไทยอะไรเงี้ยตอนนั้นก็เขาเล่นด้วยอะไรเงี้ย อันนี้ก็เป็นอีก feel หนึ่งซึ่ง เขาก็ยังโหยังเก่งมากอยู่เลยครับได้ดูก็ เสียดายเนาะวันนี้อาจจะไม่เล่นทีมเขาแต่ว่าก็ถือว่าได้เห็นเขาตัวเป็นๆอีกครั้งหนึ่งก็สุดยอดครับรู้สึกตื่นเต้นกับการที่ได้มาเห็นเขา ตัวเป็นๆที่สนามแบบนี้แล้วเขาเล่นให้เราดูในสิ่งที่เขาทำได้ในสนามที่เราเคยเห็นตอนดูทีวีอะไรเงี้ยครับ ใช่ นักเตะยุโรปเป็นอย่างนี้ทุกคนครับเขาก็ไม่อยากจะแพ้เป็นผู้แพ้อยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ปกติอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อยากให้น้องๆทุกคนที่มีโอกาสได้ดูที่เป็นนักฟุตบอลอะไรเงี้ยอยากเล่นฟุตบอลก็ให้ดูเป็นตัวอย่างว่าการมีเขาเรียกเป็น winning mentality อะไรเงี้ยความชนะอยู่ในแบบหัวสมองตลอดการแข่งขันกีฬาเนี่ยผู้ชนะเท่านั้นที่จะอยู่รอดเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณต้องชนะให้ได้ต้องเหมือนกิ๊กสิครับต้องแพ้ไม่ได้ต้องยอมไม่ได้อย่างเงี้ยทำให้เต็มที่ก่อนอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เขาทำแสดงให้เห็นว่านักเตะระดับโลกเป็นแบบนี้ ก็ไม่ค่อยได้คุยครับเพราะว่ามันนิดหน่อยมันอยู่คนละทีมแต่ว่าก็มีโอกาสได้คุยนิดหน่อยก็ถามเขาเป็นไง enjoy กับแบงคอกไหมอะไรเงี้ยครับนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วก็บอกว่าเราเคยเล่นด้วยกันนะอะไรเงี้ยเขาบอกเขาไม่จำได้นะว่าแบบเคยเล่นด้วยกันที่ราชมังอะไรเงี้ยต้องพยายาม เป็นแชมป์ให้ได้ถ้าอยากจะกลับไปเล่นในทัวร์ยุโรปเพราะตอนนี้ในลีกมันขยับไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วแล้วก็โอเคเรื่องของการตกชั้นเลยมันไม่ตกชั้นอยู่แล้วแต่ว่าก็ต้องพยายามสร้างผลงานให้เต็มที่ในการที่จะเล่นยูโรป้าอะไรเงี้ยอย่างวันนี้เนี่ย ที่เราจะต้องเจอกับแมนยูต้องเจอกับแมนซิตี้เนี่ยผลแพ้ชนะเนี่ยผมว่ามันไม่ใช่เรื่องสำคัญละ แต่ว่าขอให้ทำงานเต็มที่แล้วกันเพราะว่าโอกาสที่จะชนะแมนซิตี้ก็เหนื่อยหน่อยแหละแต่ว่าก็นั่นแหละ หวังว่ายูโรป้าจะทำงานได้ดีเก็บตัวไว้ได้ดีแล้วกัน